สวัสดี เอฟ ซี อู่ช่างบอยมหาสารคามทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดัมไฮดรอลิกนะครับเพลาหกล้อนะครับ ตัวนี้จะเอาไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอกุดรังนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเพลาหกล้อนะครับ สเปคความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับ ยาวที่สามเมตรห้าสิบนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ทางร้านเราก็เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวกข้างบนนะครับไว้ใส่ของนะครับ แล้วก็มีกล่องเครื่องมือนะครับ มีขาตั้งปรับเกียร์พร้อมให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลา เอ่อ เป็น ดัมขนาดสองตันนะครับ แกนเจ็ดสิบมิลนะครับ สามารถยกได้ถึงหกถึงเจ็ดตันนะครับ จะพามาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างรางน้ำหน้าห้านะครับ เป็นตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็จะมียอยแถมไปให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของฟอร์ดนะครับ เกาะด้วยป้องอ้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดถังพักน้ำมันนะครับ สาย ไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกใหม่นะครับ แกนเจ็ดสิบมิลนะครับ เราจะทำสีให้ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าห้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค้ำรางน้ำหน้าสามนะครับ ค้ำหัวค้ำท้ายให้นะ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็น R รับลูกกลิ้งบนนะครับ กันสะบัดนะครับ R รับลูกกลิ้งบนก็คือ ลูกกลิ้งบนตัวนั้นนะครับ ซ้ายฝานะครับ จะมีลูกกลิ้งนะครับ ชุดคัสซีบนตัวนี้ก็จะเป็นรางน้ำหน้าสี่ทั้งหมดนะครับ ตรงก็จะเป็นรางน้ำหน้าสามทั้งหมดนะครับ ชุดนี้จะเป็นรางน้ำทั้งคันนะครับ รางน้ำก็จะมีรางน้ำสามกระดูกนี่ช่องละห้าสิบเซนนะครับ ผมจะใส่แปดตัวนะครับ ผมจะนับให้ดูนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ เป็นตรงนะครับ สี่นะครับ ห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปดตัวท้ายนะครับ ทางร้านเราก็แถมไฟท้ายไปให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายพร้อมเดินสายแบบนี้นะครับ นี่คือสายไฟครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบสิบหกนะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทะสวยๆนะครับ เป็นกระทะขอบสิบหกนะครับ ยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ทำสีให้มันดูโดดเด่นขึ้นนะครับ รถเราจะได้มีมิติมีสีสันเพิ่มขึ้นนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นสียอดนิยมของทางร้านเหมือนกันนะครับ ส่วนฝาข้างก็เปิดได้นะครับ เปิดลงล่างนะครับ ราวบนถอดได้นะครับ ฝาท้ายก็เป็นสองสเต็ปนะครับ สเต็ปแรกก็คือเป็นปากนกแก้วนะครับ ตัวท้ายนี่ก็จะเป็นแบบเปิดลงนะครับ เอาซ่าลงหน่อย เอาลงมันก็จะเป็นแบบ เปิดปิดแบบ ออโต้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดปิดเองอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายนะครับ งับเป็นปากนกแก้วนะครับ เห็นไหมครับ ปิดปุ๊บงับปั๊บนะครับไฟท้ายเราแถมไปให้นะครับ บังโคลนกันฝุ่นนะครับ ส่วนช่วงคอช่วงอะไรเราก็ซับให้เหมือนเดิมนะครับ ซับด้วยแบลลี่สี่นิ้วนะครับแบบนี้นะครับแบลลี่สี่นิ้วนะครับดูนิ้วผมนะครับรางน้ำหน้าห้าแบลลี่สี่นิ้วนะครับซับหัวซับท้ายแบบนี้นะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านหน้านะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือช่องมองหลังนะครับ บันไดปีนนะครับไว้วางของนะครับกระติกน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีตอนถึงบ้านลูกค้านะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ
ตอนนี้กะมาฮอดบ้านลูกค้าแล้วค่ะ เอาพ่วงไฮดรอลิกมาส่งลูกค้าอยู่บ้านดอนโมงค่ะ ตำบลกุดลัง อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามจ้า ลูกค้าเอามาใส่กับตัว สี่สิบห้า แรงค่ะ สั่งเป็นตัวรุ่นไฮดรอลิกค่ะ คันนี้จะเป็นเพลาของตัว อ่า เพลาของรถหกล้อนะจ้า เดี๋ยวพาไปไกลๆค่ะ ดามไหซับไหแข็งๆเลย นี่ก็จะเป็นตัวปั๊มการทำงานของมันนี่ก็จะเป็นย่อย ย่อยนี่ก็จะแถมมาพร้อมจ้ะนี่ค่ะ ปั้นแบบ พี ที โอ นี่ค่ะ แข็งแน่ แข็งแรงแน่นอนค่ะ ของอูช่างบอย ดูเพลาสวยๆ กระบอกดำใหม่นะ จะใส่บังโคลนไม่พร้อมนี่ ก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยๆ ทั้งสี่เส้นเลยจ้ะอันนี้ น็อตครบ จะพ่น กระทะเป็นสีส้มให้พร้อม มันจะเข้ากับรถไถ นี่ค่ะ เวลาการใส่มันสำปะหลังค่ะ ไอ้ด้านท้ายนี่ห้ามเอาหัวมันเรียงตั้งขึ้นเด้อค่ะ เวลาดำอ่ะ มันมันสิตัน มันมันสิบ่ออก ตรงมันสิบ่ออกรูด้านล่างนี่ค่ะ มันมันสิออกยาก ก็คือให้ใส่ธรรมดาบ่ต้องเอาหัวมันไปเรียงไว้ ไว้อัดท้ายมันจะ จากคลิปวิดีโอที่ลูกค้ารีวิวมาให้เบิ่งมันจะบ่ค่อยออก แต่ค่ะใส่ธรรมดาออกดีเป็นตาหน่ายจ้ะ สั่งจองรุ่นนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดรุ่นไฮดรอลิกเนี่ย ราคาจะถูกสุดอยู่ที่เก้าหมื่นบาทค่ะ จะคันน้อยกว่านี้แล้วก็ อ่า คัสซีก็จะเป็นรางสี่ ส่วนเพลาจะเป็นเพลาของตัว Isuzu L ค่ะ ก็จะบรรทุกได้ประมาณสี่ตันนี่ค่ะ บ่เกินห้าตันราวๆนี้ แต่ตัวนี้ก็ บรรทุกได้ประมาณหกเจ็ดตันนี่ค่ะ ถ้าเกิดใส่อ้อยสบายเลยค่ะนี่ เวลาไปฮอดลานมันขนมันนี่ก็ดำลงโดยที่บ่ต้องไปต่อแถวให้มันยากเสียเวลาค่ะ นี่ค่ะ สนใจก็โทรหาช่างบอยได้จ้า สอบถามราคาเบิ่งแล้วก็ อ่า ในช่างบอยก็จะแนะนำรุ่นค่ะ ถ้าเกิดลูกค้ามีรถไถรุ่นใดยี่ห้อใดค่ะ เราก็จะแนะนำรุ่นที่มันจะเหมาะกับรถไถเราล่ะค่ะ ก็จะบ่เอาที่มันหนักรถไถค่ะ นี่ค่ะ ฝาท้ายนี่ระบบที่สองคือเปิดลงแบบนี้จ้ะ เปิดข้างได้ล่ะค่ะ แล้วก็ราวบนก็ถอดได้เหมือนตัวรุ่นธรรมดา ก็จะเจาะช่องไว้ให้ลูกค้ามองข้างหลัง เพราะว่าบางเทื่อลูกค้ารถคันน้อยมันก็จะเหลียวหลังบ่ค่อยเห็นนะคะ นี่ค่ะใช้งาน ยาวๆไปเลย ลูกค้าใช้งานรุ่นนี้ก็บ่ค่อยบ่มีปัญหาจักคันนี่ค่ะ ลูกค้าส่งไปสองสามปีที่ผ่านมาบ่เห็นมีลูกค้าโทรมาหาช่างบอยจักเทื่อค่ะ ใช้งานลืมช่างไปเลยจ้า สนใจโทรหาช่างบอยเลยค่ะ